สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงอ่อมซี่โครงหมูครับ เมนูแซ่บนัวของทางภาคอีสานนะครับ แกงยังไงให้ซี่โครงของเรานุ่มอร่อยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมีซี่โครงหมูวันนี้ผมใช้อยู่ที่หนึ่งเส้นครับ ตามด้วยมะเขือเปราะนะครับ ก็หั่นล้างแล้วก็แช่น้ำไว้เพื่อไม่ให้มันดำนะครับ ผักที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีใบแมงลักนะครับ ผักชีลาวแล้วก็กะหล่ำปลีนะครับ ผักของเราก็มีเท่านี้นะครับ วัตถุดิบที่สำคัญอีกอันนึงก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ก็เตรียมไว้ได้เลย ตามด้วยเครื่องแกงนะครับ ก็มีตะไคร้หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้งครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตำเครื่องแกงกันก่อนครับ ก็ใส่เป็นตะไคร้ลงไป ตะไคร้ผมใช้อยู่ที่อ่าสองต้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้ง พริกแห้งก็อ่าสิบเม็ดนะครับ สิบเม็ดก็ไม่เผ็ด สักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ตำสองอย่างนี้ให้ละเอียดเลยนะครับ ก็ละเอียดประมาณนี้นะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับหอมแดงแล้วก็กระเทียม หอมแดงก็ใช้อยู่ที่ห้าถึงหกลูกนะครับ กระเทียมผมก็ใช้เป็น กระเทียมไทยนะ กระเทียมไทยก็ใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อนๆก็ตำให้ละเอียดประมาณนี้ครับ ก็ไม่ต้องละเอียดมากจนเกินไป จากนั้นนะครับก็มาตั้งกระทะหรือหม้อของเรานะครับ ใส่พริกแกงลงไป ใส่เครื่องแกงลงไปครับ จากนั้นก็ คั่วด้วยระดับไฟอ่อนนะครับนะเราก็จะคั่วไปกับกระทะแบบนี้ก่อนครับ เพื่อให้เครื่องแกงมันหอมนะ นี่เลยนะครับ คั่วไปสักพักหนึ่งด้วยระดับไฟอ่อนก็จะได้ประมาณนี้นะครับแห้งดีแล้วหอมดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็เตรียม ซี่โครงนะครับ มาใส่ได้เลยนะ จากนั้นนะครับเราก็จะคั่วซี่โครงไปกับเครื่องแกงก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำเปล่านะครับน้ำสะอาดมา เตรียมใส่ลงไปใน หม้อได้เลยนะครับ เราก็จะใส่น้ำแค่พอมันท่วมกระดูกหมูขึ้นมานะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไป ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา ต้มนะครับ ต้มหรือตุ๋นนะครับ ในส่วนของซี่โครงก่อนเพื่อให้อ่าเพื่อให้ซี่โครงเรามันนุ่มนะครับ ทานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ นะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ ก็ใส่ปลาร้าลงไปหนึ่งทัพพีครับ เท่านี้เลยนะฮะ ใครอยากใส่ผงชูนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะเอาฝามาปิดก่อนครับ เพื่อให้น้ำมันเดือดกลับขึ้นมาก่อน ฝาปิดเรียบร้อยแล้วรอน้ำเดือดกลับขึ้นมาแล้วก็ปรับระดับไฟลงเป็นระดับไฟอ่อนครับเราจะต้มอยู่ที่สามสิบนะครับสามสิบนาทีเลยนะครับรอให้ ซี่โครงของเรามันเปื่อยนุ่มดีนะครับครบเวลาแล้วเราก็มาเปิดครับจากนั้นก็เร่งไฟขึ้นครับเร่งไฟขึ้นเพื่อที่จะเตรียมใส่ผักนะครับลองชิมดูนะถ้าเกิดใครอยากได้ความนัวเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับก็ใส่ปลาร้าเข้าไปอีกได้เลยนะครับ น้ำเดือดกลับขึ้นมาแล้วก็ใส่ผักลงไปครับก็มีกะหล่ำแล้วก็ มะเขือเปราะนะครับ กดลงไปในน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมะเขือจะดำนะครับเราต้องรีบเอามะเขือเนี่ยโดนน้ำร้อนให้เร็วที่สุดนะครับก็จะช่วยทำให้มะเขือของเราไม่ดำในระหว่าง การต้มด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วครับ ผมก็จะใช้ฝาหม้อนะครับปิดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ น้ำมันเดือดกลับขึ้นมาผักก็จะได้สุกได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะได้ไม่ต้องต้มนานนะรอน้ำเดือดกลับขึ้นมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพื่อนๆผักของเราก็ยังจะมีความสดกรอบอยู่ก็จะไม่เละนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็โรยเป็นผักลงไปครับก็มี ผักชีลาวนะครับใบแมงลักนะจากนั้นก็กดผักลงไปในน้ำแกงนะครับเพื่อให้ผักของเรามันสลดลงเมื่อสลดลงส่งกลิ่นหอมดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับทำได้ไม่ยากเลยเมนูนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอีสานนะครับที่นิยมกันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยครับ อีกหนึ่งเมนูที่ทำตามได้ง่ายๆครับวันนี้เราก็ใช้เป็นซี่โครงเนาะก็จะมีเวลาในการต้มให้ซี่โครงมันมีความนุ่มอ่าสักนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับต้องลองนำไปทำทานกันดูได้ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ